ค้นพบความมหัศจรรย์ของ สิบ นาทีอ่านสนุก เส้นทางสู่การเรียนรู้ที่ยั่งยืน ทำไมต้องอ่าน สิบ นาที ข้อมูลจากหนังสือ สิบ นาทีมหัศจรรย์ยามเช้าสร้างลูกรักการอ่าน ที่ทำการทดลองกับเด็กๆในเกาหลีมาแล้วพบว่าเด็กวัยอนุบาลถึงประถมจะมีสมาธิต่อเนื่องประมาณ สิบ นาที และหากอ่านหนังสือ สิบ นาทีทุกวันต่อเนื่อง สาม เดือน จะทำให้การอ่านกลายเป็นนิสัยโดยหลายโรงเรียนทั่วโลก อย่างสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และเกาหลี ที่มีธรรมเนียมการอ่านหนังสือ สิบ นาทีทุกวัน พบว่าเด็กๆจะรักการอ่านจนติดเป็นนิสัยอีกด้วย เปิดกล่องพบความมหัศจรรย์ไปกับหนังสือชุด สิบ นาทีอ่านสนุก ที่คัดสรรนิทานแสนสนุกมาให้เด็กๆอ่านตามหลักการอ่านหนังสือ สิบ นาที คือ เป็นหนังสือที่เด็กอ่านจบได้ภายใน สิบ นาทีเนื้อเรื่องสนุกอ่านง่าย ภาพประกอบสวยงาม และเป็นหนังสือที่จบแบบมีความสุข เลือกอ่านสนุกได้ตั้งแต่น้องอนุบาลไปจนถึงพี่ประถม กล่องสีส้ม หนังสือชุด สิบ นาทีอ่านสนุกสำหรับเด็กระดับอนุบาลถึงประถมต้น อัดแน่นไว้ด้วยนิทานแสนสนุก สามสิบ เรื่อง ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านต่างๆ สำหรับเด็กเล็กแบ่งเป็น หก หมวดได้แก่ นิทานสัตว์แสนสนุกสอนสุขลักษณะ นิทานสัตว์แสนสนุกสอนหนูเอาตัวรอด นิทานภาพสัตว์น้อยสอนหนูรู้จักอารมณ์ต่างๆ นิทานคำกลอนสอนหนูรู้จักสถานที่ นิทานภาพสอนหนูรู้จักฤดูกาล นิทานภาพสอน อี เอฟ เสริมทักษะการคิดเพื่อชีวิตที่สำเร็จ กล่องสีเหลืองหนังสือชุด สิบ นาทีอ่านสนุก สำหรับเด็กระดับประถมต้นถึงประถมปลาย รวม สามสิบ เรื่องอ่านสนุกเสริมความรู้ แบ่งเป็น หก หมวดได้แก่ นิทานนานาชาติแสนสนุก อภินิหารตำนานเทพ เรียนรู้เรื่องร่างกายสนุกจัง หนูน้อยช่างสงสัย แก๊งจิ๋วท่องโลก นิทานพื้นบ้านไทยแปลงฉบับแฟนตาซี เด็กที่อ่านหนังสือ สิบ นาทีเป็นประจำทุกวันจะทำให้น้องๆอ่านหนังสือได้เก่งขึ้น เขียนหนังสือได้ดีขึ้น และเมื่ออ่านคล่อง เด็กๆก็จะสนุกกับการเรียน และมีนิสัยรักการอ่านติดตัวไปจนโต มาเปิดกล่องพบความสนุกและความมหัศจรรย์ของการอ่านไปกับ สิบ นาทีอ่านสนุกได้ที่ร้าน ซีเอ็ด ทุกสาขา